Start so streaming จาก สวัสดีครับผม Whiterose ยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์สตรีมมิ่งของผม และวันนี้เราก็จะมา Draw Me ใช่ปะ map Draw Me วาดฉันนั่นเอง ขั้นแรกเริ่มจากวาด Naughty 5554 No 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 Stay still please พี่ชาย ตรงนี้ล่างมา ตรงนี้ ตรงนี้โป๊ะ ตรงนี้ โป๊ะ แล้วก็ข้างหลัง ตรงนี้ ตรงนี้ ด้านหลังตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ใช่ไหมนะ ใช่แหละใช่แหละ
อ๋อ
ตรงนี้วาดทับไป แล้วก็มีฟ้าสีน้ำเงินเรืองแสง สีฟ้าประมาณตรงนี้ แล้วก็น้ำเงินเข้มตรงนี้ แล้วก็สีดำ มีเทสีไหมเนี่ยเท
อ๋อ
ขาวน้ำตาลเหรอ โอเค ส่ง เรียบร้อย ดูซิดูซิ เราแต่งภาพวาดก่อน เราแต่งภาพวาดประมาณนี้
หัวมันอยู่ไหนจะชาร์จให้อาบน้ำยังไง
เราแต่งประมาณนี
ยังหัวอยู่ไหนเหรอ้
เราแต่งประมาณนี้
จะชาร์จให้นี่
โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ ข้างหน้ามีลวดลายรถมอเตอร์ไซค์ ก็น้ำเงินเข้มนิดนึง ประมาณนี้ประมาณนี้ โอ้ ประมาณนี้ประมาณนี้ นี้ ส่ง โอเครอดูผลลัพธ์เลย ก็ไม่ได้วอร์มมือมานะ ก็ <laughs> รอบแรกวอร์มมือแล้วกัน รอบแรกเอาเป็นวอร์มมือแล้วกันทุกคน แป๊บนึงนะ รู้สึก bitrate มันจะต่ำ YouTube บอก วิดีโอ เดี๋ยวขอเริ่ม stream ใหม่ก่อน Start streaming <laughs> นัตตี้ โอ้เริ่มเลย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  เริ่มเลยเริ่มเลยลูกนี้ นี่เริ่มเริ่มงานนี่นี่
มันเป็นที่นอนหน่อยได้ไหม
โอ้ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ สองดาวสองดาว รูปนี้ล่ะรูปนี้ล่ะ สุดยอดเลยกด กดกดกด โอ้ลูกนี้ลูกนี้ สามดาวเอ้ยสองดาวสองดาว เฮ้ยลูกนี้เหมือนอยู่ลูกนี้เหมือนอยู่ลูกนี้เหมือนอยู่ สามดาวไปเลย ลูกนี้ ลูกนี้ก้อนดำใช่ไหม ก้อนดำก้อนดำ โอ้ bro อันดับสี่เรา อันดับสี่เรา คะแนน13เท่ากันเลยอะเดี๋ยวเกือบได้ที่สามแล้วนะเนี่ย ต่อไปใครเอ่ย ต่อไปใครเอ่ยต่อไปใครเอ่ย ครับครับ20วิโอเค20วิ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ไปเล่นต่อทุกคน โอ้ยคนนี้คนนี้คนนี้ คนนี้วาดง่ายอยู่ง่ายอยู่คนนี้วาดง่ายคนนี้วาดง่าย เดี๋ยวจะเลือกวาดแป๊บนึงนะ ความหนาเท่านี้ ความหนาเท่านี้ โอเค คนนี้4 นาทีที่เหลือ คนนี้เราก็ สีขาว สีขาว ปากกา ปากกา สีขาวจ้า มีแดงแซมนิดนึง สีดำ สีดำ ต้องสีดำสิ ต้องสีดำสิ เราต้องจินตนาการก่อน จินตนาการเราวาดออกมา จินตนาการเราค่อยๆวาดออกมา ทีวันนี้ มีด้านนี้วันนี้ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ สีแดง แดง สีแดง เทสีแดงลงไป เทสีแดงลงไป แล้วก็ปากกา แดง เก็บรายละเอียด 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 มาแล้ว โอเค เก็บค่อยๆเก็บรายละเอียดไป ไม่ค่อยชินกับเมาส์เท่าไหร่ ผมเหลือง ผมเหลือง เอาดำก่อน เอาดำก่อน เอา ขนาดแปรงไปสัก15แล้วกัน สีเหลือง อ่าฮะ เหมือนคนใส่หน้ากาก เหมือนคนใส่หน้ากาก ประมาณนี้ ประมาณนี้ ให้เก็บหู ดูมีใบหูนิดหน่อย แล้วสีเหลืองนะ เหลือง โอเค แล้วก็ สีผิว แล้วก็มีดอกไม้สีขาว ได้ ดอกไม้สีขาว ก็เก็บดีเทลนี้ ดอกไม้สีขาวเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ แล้วเราก็เอาสีขาวเก็บ ตัวอย่าง แล้วก็เอาสีดำมา ไล่เก็บขอบนิดนึง ไล่เก็บขอบไล่เก็บขอบ เสร็จ โอเครอดูกัน รอดูเลย รอดูกันเลยรอดูกันเลย มา16 วิ15 วิ มาดูกัน4 วิ 3 วิ 2 วิ 1 วิ 0ไป แล้วเราก็จะพิจารณาภาพของแต่ละท่านดังต่อไปนี้คนแรก ใครว่าโทร ลันชัยเหรอโทรลันชัย โอ้ดีดีดีคนนี้ดีคนนี้ดีคนนี้ดี คนนี้ก็ดีคนนี้ก็ดีคนนี้ก็ดีใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ คนนี้ <laughs> คนนี้ คนนี้ดีอยู่คนนี้ดีอยู่ ดีแบบอมองอัด โห ลุกเลยอะถึงกับลุกเลย สองดาวสองดาว โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ดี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  <laughs> อันนี้เป็นรูปภาพที่เขาอยากสื่อว่าผมท่านน่ะเน่าไปแล้วสินะ เป็นมันฝรั่งเน่าอันนี้มันฝรั่ง ทั้งตัวเลย เป็นแบบ tomato ไม่ดี เอ tomato ถูกแล้วหรือเปล่านะ ภาพนี้น่ารักน่ารักอันนี้ให้เลย4 ดาว ภาพนี้ให้4 ดาว ดูเป็นความสดใสไร้เดียงสามากภาพนี้ ส่วนภาพนี้2 ดาวแล้วกัน ส่วนภาพนี้โหดเลย ภาพนี้ <laughs> คิดว่าเหมือนก็ได้แหละเหมือน อันนี้ภาพนี้ ใครวาดนะใครวาดนะเด็กอ้วนเหรอนี่ สองดาวสองดาว ไปดูอันดับกันดีกว่า เฮ้ สาวถูกใจ อันดับ5เหรอ โอ้ยอันดับ5ไม่นะ ไม่นะไม่นะไม่นะ ต่อไปใครอีกต่อไปใครอีก <laughs> สวัสดีดีที่สุดเลย อันดับที่5อันดับที่5โอเค6 วิก่อนจะมาเริ่ม5 4 3 2 1ไปกัน คนนี้ ดูจากหน้าแล้วดีดีอยู่ จะต้องเส้นเล็ก เก็บคอ โอเคใส่แว่นด้วยใส่แว่นด้วยเอาหูก่อนเอาหูก่อน เอาหูก่อนประมาณนี้ประมาณนี้ พอ เราก็ทำผม ให้นาง เราก็ใส่แว่นด้วย แว่นต้อง ประมาณนี้ ประมาณนี้ ทำไงไม่ดูมีแว่น เริ่มเรียน แบบนี้ ใส่ปากด้วย แล้วผมมาปิดอันนี้ด้านนี้ ผมปิดอันนี้ แล้วก็ผมปิดหูของด้านนอกเข้ามา ของด้านนอกต้องเข้ามาประมาณนี้ สูงประมาณนี้แหละ โอเค สีชมพูสีชมพู สีชมพูเข้ม สีดำ เฮ้ย เดี๋ยวก็มีสีขาวใช่ไหม เราพื้นหลังเป็นสีเทาดีกว่า สีเทา ดำ ขาว
นี่เกินไปแล้ว
เพิ่มตาดีกว่า 2 นาที 22 วิ ตาข้างนี้ไม่ได้ สีขาว สีดำ สีดำขาว
อืมใช่ใช่
เป็นแบบแนวโกธิกหน่อยๆนี่วันนี้
ปากของ
พอไม่มีจมูกรู้สึกแปลกๆโอเคตอนนี้ ไป1 นาที1 นาที 1 นาทีสินะ1 นาทีสินะ โอเคป่ะไปกันไปกัน 30 วิ36 35 34 33 32 31 30 30 29
สวยหล่อสวย
เลือกต่อด้วยไป อะไรลูกน้องลูกน้องวาดสวยเปล่า วาดสวยแหละ ก็เข้าใจอยู่10 วิจะโหวตแล้ว10 วิจะได้โหวตแล้ว มีเวลาเหลือในการตัดต่อวิดีโออีกโอเคโอเคก็ได้ก็ได้ 0ไปโหวตกัน มาของคนคนนี้ยังเบบี้ เหมือนโกธิกเลยอ่ะโอ้โหวาดแนวโกธิกครับทุกคนผมโกธิกตรงแม่ มายิ้ม12 ปี ดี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  คกอะไรคือคก อ๋อค่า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 อ๋อแบบนี้ดีนะ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แต่คนนี้ล่ะ <laughs> ใครวะ ใครวะขนาดนี้ สองดาวสองดาวไปสองดาวไป โอ้โหคนนี้ดูดีคนนี้ดูดีสามดาวสามดาว โอ้โห สามดาวสามดาวเลยจ้า คนนี้เฮ้ย นี่คือ สนีเซลหรือเปล่าสนีเซลหรือเปล่าเราอะ สองดาวสองดาว คนนี้มาแบบศิลปะ ศิลปะแบบ เจตอคติ ผมนี่อคติหรือเปล่า คนนี้คนนี้ คนนี้คนนี้จัดไปคนนี้จัดไปสามดาวใช่คนนี้สามดาว ก็แล้วแต่ความชอบของกรรมการแล้วเนาะ อุ้ยคนนี้คนนี้ห้าดาวไปคนนี้ห้าดาวไป คนนี้ห้าดาวไปคนนี้ห้าดาวไป ไม่รู้มันตรงจริตผม แย่ อันดับที่สองจ้า อันดับที่สองแล้วอันดับที่สองแล้ว อู้ ดูสิดูสิดูสิดูภาพผมดูภาพผม โหขนาดนี้ใครจะว่าแปลก มันมีคนแปลกกว่าดิ ก็นั่นแหละทุกคน พัก20 วิไปโอเคพัก20 วิ ทางที่สีเดี๋ยวไปต่อ
อืมหมอฉีดยาไหม อยู่กับมัน
ได้ดี โอเคไปต่อไปต่ออุ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว อุ้ยคนนี้วาดไงเนี่ย เดี๋ยวเราวาดตามความเข้าใจได้ สูง 100% 102 100% ดีกว่า คนนี้ถ้าเป็นอันนี้จะหน้าเรียวๆหน่อย หน้าเรียวๆประมาณนี้ คางรูปเพชรด้วย โอเคขออนุญาตลบมา หน้าเรียวคางรูปเพชร โอเคอันนี้ เหลือมีหูใช่ไหมมีเราวาดผมก่อนเราวาดผมก่อน ไปประมาณนี้ แล้วก็เราก็จะไปประมาณนี้ มีผม ยิงมาหนึ่งแฉกสองแฉก เราวาดผมประมาณนี้เราใส่สีดำดำ เขียนประมาณนี้โอเคตีไป แล้วก็ตรงนี้ดูเหมือนมีด้านข้างอีกใช่ไหม ดูเหมือนจะมีด้านข้างอีก แต่เราก็ต้องเอาให้มัน ดูมีอะไร เดี๋ยวขอลบตรงนี้ออกก่อน โอเคมานี้มานี้ เราก็วาด
วางมากเลย
คิ้ว ขึ้นสูงนิดหน่อย คิ้วแบบนี้ เราก็ตาแบบ งเวียงเวียหน่อย ตาแบบงเวียงเวีย
เดี๋ยวที่
จมูก
โอ้ย
ปากล่ะ
หนึ่ง
ประมาณนี้ประมาณนี้
สองสามสี่
ก็ตามด้านใน เป็นแบบคนที่งัวเงียสุดๆ เป็นแบบคนที่งัวเงียสุดๆเลย แล้วก็มีชุดเสื้อสีดำ แล้วก็ใส่สีเขียวไป นี่ก็ไม่รู้หมด no comment เลย
ไม่ใช่
no comment no comment ตัวสี วาดตามไปก่อน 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 วาดตามไปก่อน
มีไลฟ์สดแน่นอน
โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้เบี้ยวไปนิดนึง เบี้ยวไปนิดนึง ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค 52 วิเหลือ1 นาทีจ้าเหลือ1 นาที 1 นาทีทุกคน 1 นาทีทุกคน1 นาที 27 วิครึ่งนาทีแล้วครึ่งนาที24 23 22 21 20ไปต่อไปต่อ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0มาเริ่มพิจารณารูปภาพ ภาพนี้ของซาคุสะ <laughs> เต็มเลยเต็มเลย ดูอยู่ เอสซี่โอเค3 ดาวจ้ะ เฮ้ย กดเลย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  โอ้ โอ้โห กดอะไรอ่ะ โอ้ YouTube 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 โอ้ยปิดก่อนปิดก่อน แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอเคโอเค นี่คือ6ถูกใจ9ถูกใจ สวย9ถูกใจจ้า แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน ดูเสร็จจ้า